มักซื้อเลขถือว่าถือว่ารู้แต่ว่างวดนี้ขอเป็นปอบค่ะ <laughs> เพราะว่าถือ 57 58 แล้วเขา
<chuckles> โอ้
บอกว่าคันถือทุกวันเฮาสิเป็นปอบเนาะ
โอ้เออแม่นโอ้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นงวดนี้ขอเด้อปู่เด้อลูกขอเป็นปอบ
อีหลีน่ะ ลูกนี่เป็นปอบ
<laughs> มันสุยไป แต่งวดนี้ขอให้ฮะฝากไว้ก่อน
เพราะว่าฝากไว้ก่อน
แต่งวดนี้เขาขอเบิกขึ้นเขาก็บอกปู่ว่าจังซั่นเนาะค่ะเนาะ
มัน ค่ะ ค่ะ
จ้า
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
อยู่ร้าน
แมนมื้อนี้ก็คือมื้อคริสต์มาสค่ะ Merry Christmas ค่ะทุกคน
ครับฮะ
ค่ะ
ค่ะ
โอ้สวัสดีคร
Merry Christmas โอ้สมพ่อมันแดังทั้งตัว
บเอ้ยเอา
จังหวัดเรามาใน
บ่ได้ใส่หมวกแดงมาเนาะ
แม่นค่ะ
สวัสดีครับเจ๊
ครับ
สวัสดีค่ะมื้อนี้วันที่
จินดามาทีหลังครับ
25 นะคะ Merry Christmas ค่ะทุกคนนะคะ
คร
ครับ Merry
มื้อนี้มื้อ happy เนาะค่ะ
ับ
Christmas
เนาะ
สวัสดีทาง
จ้า มื้อนี้เรากันมีแนวทางใหม่มาเนาะค่ะเนาะเพราะว่า
ทางบ้านด้วยนะครับ
โอ้
มันมีเป็นงวดใหม่เนาะค่ะเนาะ
มีแนวทางหรือเปล่าครับ
มีเหรอวะ
มีแตะโดนเติบแล้ว
เจ๊โอ
เอาผ้าปิดปากออกก่อน
้ย
ค่ะ
เพราะว่าบ่มีผู้ใดมาใกล้ข่อยข่อยก็เสียดายลิปสติก <laughs>
แต่แห่ห้าเขาออก
เออเอา
เพราะว่าอันลิปสติกข่อยเบิดเป็นแท่งเป็นแท่งย้อนผ้าปิดปากเนาะพี่น้อง
ว่า ครับ
เอานั่นน่ะ
กับเจ๊จินดาก็สนุกสนานจังซี่ล่ะค่ะพี่น้อง
นี่ล่ะค่ะพี่น้อง บัดฉะนั้นแล้วเฮามีแนวทางงวดใหม่เข้ามาเพราะว่างวดที่ผ่านมาเฮาก็ซุยไปเนาะค่ะเนาะ
ครับสวยๆ
สุ
ซุยไป
หน่อยหนึง
ยเสียดเนาะค่ะ
เพราะว่า 57กระถือ58กระถือมาปล่อย360นี่ก็ตายจันแล่นเลยค่ะพี่น้อง
เกือบเนาะ เกือบเนาะ คือบ่ว่า 35
แม่น ตายจันแล่นนะคะ3660 ก็คือ
มันสวยแต้มหนึ่ง
เฮาได้แค่ซุยเนาะค่ะเนาะไม่ฉะนั้นหลังจากจุกไปนั่นแล้วเฮาก็มีงวดใหม่ค่ะ
ครับ
คนเฮามันต้องมีเป็นนักสู้บ่ยอมแพ้เนาะค่ะเนาะ
อืม เออเอา
ได้ และหลังจากไปจากบ้านเจรัตนีไปนอนเฮือนพี่หม่อนก็เลยฝัน ค่ะ ฝันว่าผู้เฒ่า7คนเนาะค่ะเนาะ ผู้เฒ่า7คนนั่นเพิ่นนั่งพันหมากพันผู้อยู่เพิ่นใส่เสื้ออัน ที่ก็เจ้าทักหั้นนะคะไหมพรมแบบลูกไม้ลายถักอะค่ะ7คน บัดนี้เพิ่นนับ พันยาสูบเพิ่นนับไปเพิ่นนับเพิ่นก็เขียนใส่กระดาษ579 <laughs> ที่โทรมาน่ะเนาะค่ะเนาะ
579
และอีกคนนึงก็นับพันผู้มาเพิ่นก็เขียนใจ74นะคะ ก็ว่าในเมื่อเจ็บจุกปานนี้สิบ่ซื้อตรงเป็นเด็ดขาดก็เลยว่าสิเนาะค่ะเนาะก็ต้องมี73นำเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
อา โอ้โฮ 73 อะ
จ้า
อ้าว
แม่นก็เลยได้ตอนนี้มันก็อั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะซื้อไม่ได้ค่ะ
73ก็อั้นแล้วว่ะ 73
73บอกอ่าน
แม่นค่ะ
โอ๊ย
เนาะค่ะเนาะมานี่ก็ไปวัดถ้ำสีชมพูเนาะค่ะเนาะ
อา
ค่ะ
ภูมิโยหันก็บ่รู้คือกันว่าเป็นอึอุ๊อะอะเป็นคืออัน คือน้ำเดือดขึ้นมาในท้องอะค่ะ ภูมิในหันเพิ่นก็ให้เขียนว่า อันนี้มันคนละภูมิเนาะค่ะเนาะก็อยากเอิ้นเรามาถามคือกันว่า เป็นหยังคือให้หลายโตแท้นะคะเนาะ ภูมิอยู่วัดถ้ำสีชมพูก็คือเพิ่นให้เขียน 374
374
แม่น แต่อยู่ในหันเพิ่นให้เขียน 374 แล้วบัดนี้ขึ้นบ้านใหม่ปู่ อันนี้ความฝันเนาะค่ะเนาะ ขึ้นบ้านใหม่ปู่เพิ่นก็เลยบอกว่าเป็นหยังคือบ่อัญเชิญเพิ่นขึ้น วันที่ 49 ตื่นขึ้นมาเพิ่นคือให้ขึ้นวันที่ 49 ล่ะ ก็เลยบ่ได้สนใจเนาะค่ะเนาะ
อันนี้คือภูมิปู่สีชมพู
แม่นค่ะ ปู่วัดถ้ำสีชมพู
ค่ะ
วันนี้ตัวใดจะเจ้ว่าซั่นผู้เขามาใหม่
เอา
งวดนี้ก็ได้ปล่อยเป็นที่เป็นเรียบร้อยนะคะเนาะ มี 579 74 73 ค่ะ
74 73 ด้วยครับ
9 74 73
แม่นค่ะ
579 74 73
แม่นค่ะ
ขึ้นลงแต้มหนึ่ง โอเค
ขึ้นลงแต้มหนึ่ง เพราะว่าบางอย่างนี่เพิ่นมาบอกตรงๆ แล้วมันซื้อตรงแล้วเฮาตาย <laughs> มันเลยถอยแต้มกับผีบอกคนค่ะ ถ้าคนละบอกขึ้น
73 ด้วยครับ
ก็เลยคิดไปอะค่ะ อันนะคะ ถ้ามักกะจัดนำเนาะค่ะเนาะ แต่ผู้ขานี่มักอยู่แล้ว เพราะว่ามักซื้อเลข ถืกบ่ถืกบ่รู้ แต่ว่างวดนี้ขอเป็นปอบค่ะ <laughs> เพราะว่าถืก 57 58 แล้ว เขาบอกว่าคันถืกทุกงวดเฮาสิเป็นปอบเนาะ
เออ แม่น
เพราะฉะนั้นงวดนี้ขอเด้อปู่เด้อ ลูกขอเป็นปอบ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภ การเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตก ท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูก ซื้อบนออกล่าง ซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทร เรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
มันเว้นงวดหนึ่งมาแล้ว มันบ่ถืก
อันงวดบางอย่างนี่คืออันซื้อ 36 เด้ มันเตยไป
มันเตย
แล้วก็ 60 พร้อมแล้วก็
ลดลงแต้มหนึ่ง
30 แม่น มันลงไปแต้มหนึ่ง เพราะฉะนั้นแล้วก็
74 ก็เป็น 73 เนาะ
มันนี่ก็มาเพิ่นเขียนลง 74 ก็เลยสิเขียนใส่เป็น 73
โอ้
ผีบอกคนลงจักหน่อยอะค่ะ
74 73 คืองวดบางหันเนาะเจ๊เนาะ
แม่นค่ะ
73 579 เนาะ
เจ้ามัก
เน้น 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 เน้น
เจ้าหนักตัวใดที่สุด
แต่เนาะ อันสมุดมาเพิ่นเขียนไปเดียวเพิ่นเว้าบ่ได้
อ๋อ เว้าบ่ได้เด้อ
เออ เว้าบ่ได้ เว้าบ่ได้
สมุด สมุด
สมุด
อันเราเว้าบ่ได้เด้อ
อ๋อ มีน้ำยาร้านมานี่ เดี๋ยวขอสมุด
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
เราสิเขียนให้ดีกว่าเพราะว่าเว้าบ่ได้
เดี๋ยวก็ ได้รับประทานอาหาร แม่น
เฮ็ดเนาะ เพิ่นบ่ให้เว้า
ได้มีสมุดบัดนี้
แต่ที่ฝันหลายโตเนาะค่ะเนาะ แต่เพิ่นก็มาย้ำให้เนาะค่ะเนาะ ว่าตัวนี้ลูกซื้อบ่ได้มันอั้นเนาะปู่เนาะ เพิ่นก็เลย
แต่ว่าปล่อยตั้งแต่ต่องวดเลย จ้ะ คือ 579 74 แล้วก็ 73
แม่นค่ะ ปล่อยตั้งแต่ต่องวดนะคะ
74 73 นะครับ ฟังเอาเด้อท่านผู้ชม ว่าบางทีบางคนโทรมา
อันนี้คือสิเขียนให้สามตัวเนาะค่ะเนาะ ก็คือเพิ่นบอกว่าในสามตัวนี่เพิ่นบอกว่ามันสิแม่นก็เลยฝันนะคะเนาะพี่น้องเนาะ อย่าเฝ้าเสื้อหลายนะคะ คนผู้งาม ถือก็ถือก็ซื้อคือเก่าค่ะพี่น้อง
คนมักเนาะเจ๊เนาะ
แม่น
เลิกบ่ได้
เลิกบ่ได้ค่ะ มันเป็นอีหยัง มันฮอดวันที่ 1 กับวันที่ 16 นี่ก็คือกับแบบกับเฮาเตรียมโตเนาะพี่น้องเนาะ เฮาเตรียมโตว่าเฮาสิเข้าห้องสอบอีกแล้ว แต่ว่างวดนี้ผู้ข้ากะสิขอเข้าห้องสอบแล้วผู้ข้ากะสิขอเป็นปอบงวดนี้ค่ะ <laughs> นี่นะคะเนาะ
เอาเลยครับ เอาเลย
อันนี้คือสามตัวเนาะ ผู้ข้าซื้อสามตัว นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ซื้อสามตัวได้นี่ นี่ค่ะ อันนี้คือซื้อสามตัว
ค่ะ
โอ้ นี่เป็นเลขซื้อ
เป็นเลขซื้อสามตัวไว้แล้วเนาะค่ะเนาะ
ครับ
แม่น
579 174 517
อันนี้
อันนี้
เจ๊จินดา
ถามว่าเจ๊จินดาซื้อเลขตัวใดแน่ อยากบอกเลยค่ะ อยากหลายตัวแน่ เพราะว่าลูกปืนมันก็ยังมีอยู่ ยังบ่ทันระเบิด
ยังพอมีกระสุน
แม่น
กระสุนยังหลายอยู่บ่ครับ
ฮะ
ยังหลายอยู่ งวดเดียวนึงเนาะ
ลูกกระสุนยัง
เดียว งวดนั้นได้ถึงล้านหนึ่ง
ยัง เบิ่งได้ยังงามคือเก่าอยู่
ครับพี่น้องก็เบิ่งไว้เด้อครับ เจ๊จินดายังเต็มแม็กอยู่ซั่น
แม่น นี่ซื้อไว้เนาะค่ะเนาะ นี่เนาะค่ะเนาะ ซื้อไว้ นี่ราคาที่เลขซื้อไว้
ซื้อไว้
ซื้อไว้
73 74 ด้วยครับท่านผู้ชม
นี่ค่ะ มาแข้ง ซื้อไว้ซ้ำนี่
เออ
โอ้ นี่บ่
นี่
เน้นตัวใด เน้นตัวใดเจ๊ ขีดเส้นใต้ให้แน่
เจ้าหนักตัวใด
เน้น เน้นนี่เด้
น่า เน้นสองตัวนั้น
74
3
ตัวนี้ซื้อบ่ได้แล้วค่ะ แตะต้องบ่ได้
บ่
จ้ะ แตะต้องบ่ได้
79 59
แม่นค่ะ แตะต้องบ่ได้เลย
ตัวใดค่ะ ตัว 73
79 กับ 59
59 แตะบ่ได้
แตะบ่ได้
อันนี้แตะบ่ได้เลย
579 แตะบ่ได้
แตะบ่ได้ เพราะว่าเจ๊จินดาไปเอาไว้ผู้เดียวหมดแล้วซั่น
อันมันบ่มีขายเอา
บ่มีขายให้เฮาเลย
เลขสามตัวก็บ่ขาย
อันนี้จัดไปแล้วสามตัวแล้วค่ะ
เอาตั้งให้เจ๊จินดาจับไว้จังซี่เป็นหยัง
นั่นตั้งไว้
ตั้งไว้
ตั้งไว้
เออ นั่นเด้ ตั้งไว้แผงลอตเตอรี่ก็ได้ครับ เออ นั่นละ น่า
นี่แล้วค่ะนะ ผู้ใดสนใจลอตเตอรี่ก็
เดี๋ยวครับ
ซื้อได้แล้ว
ยังมีเยอะ ยังมีเยอะ
รางวัลมีเยอะค่ะ
อันนี้เลขเจ๊จินดาเพิ่นก็ซื้อไว้แล้วนะครับ 579 174
อันนี้ก็ซื้อไว้แล้วค่ะ
5
เจ้าเขียนวันที่ให้ข่อยนำแน่ครับ เขียนชื่อเจ้าไว้นำให้แน่
73 74 17
เอาซื้อแล้วมันสิดัง ซื้อบ่ได้
ซื้อเจ้าของบ่ได้ครับเจ๊จินดา
เอาก็ว่าซื้อไว้แล้ว
ไปซื้อไว้แล้วก็ยัง
ยังบ่ทันได้
อันนี้ก็เป็นตัวเลขของเจ๊จินดานะครับ
เจ๊จินดาบ่ทันได้อิ่มอยู่
บ่ทันได้อิ่มค่ะ
ล่าสุด ล่าสุดนะครับท่านผู้ชม
นี่แหละค่ะคือซื้อไว้แล้ว
เอาไปเขียนเองวันที่พร้อม
ที่ตัวเน้นๆก็คือ 579 นะครับ
74
74 กับ 73 ครับ ตัวเน้น ตัวเน้น 579 73 74 ครับ
5
517
517
ตาบ่ดีบ่ได้ใส่แว่น
ครับท่านผู้ชม อ่ะ จังใดก็
แต่เราก็ซื้อบ่ได้อีก
มาแล้วเนาะ เขียนวันที่ให้นำ รัฐมนตรีเขียนวันที่ให้ครับ
วันที่ให้พี่น้อง วันที่ 30
แล้วจะได้รับประทานอาหารกันครับ
นี่แหละครับพี่น้องที่มาทำบุญบ้านม่วนพระจันทร์ก็ได้แนวทางตัวเลข
ได้แล้วครับ นี่แหละครับ
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ
ของขวัญปีใหม่จากเจ๊จินดา ของขวัญปีใหม่จากเจ๊จินดา
คิดว่างวดบางอย่างนี่งวดที่ผ่านมาเนาะเฮาฝากไว้กับปู่เนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
แต่ว่างวดนี้เฮาขอเบิกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพราะว่าขอเบิกคืน
ครับ
ได้ไปหาเพิ่นมาจังซั่นเนาะ ขอให้ลูกให้หลานปู่ย่าสุขุสุคนได้ทรัพย์ใส่ปีใหม่เนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะค่ะ ก็เลยงวดบางอย่างนี่เฮาบ่ถืก มันสุยไป แต่งวดนี้ขอให้ฝากไว้ก่อน แต่งวดนี้เฮาขอเบิกคืน เฮาก็บอกปู่ว่าจังซั่นเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
จ้า
ครับ
นี่ล่ะค่ะ
เอา
แล้วก็
ครับ
วันนี้ก็เชิญเจ๊จินดาเพิ่นกินข้าวนำ
รับประทานอาหารด้วยเจ๊จินดา
เอารับประทานอาหาร
เดี๋ยวกินข้าว เดี๋ยวเจ๊ไปเบิ่งข้างหน้า เผื่อมีใครอยากหยิบจับลอตเตอรี่เนาะค่ะเนาะ
เออ ไปครับ โอ้ ขอบคุณเจ๊หลายนะครับ
พี่น้องเนาะ ว่าวันที่ 1 ท่าน วันที่ 1 นี่เฮาอ่อน วันที่ 16 นี่เฮาพลาดไปเนาะ
ค่ะ วันที่
แต่วันที่ 30 งวดที่ผ่านมา
คาดว่าสิมาลุ้นบ่ปี
เฮาก็ต้องบอกว่า ผู้ใดสิถืกเลขก็ชนะสิ ชนะสิคือเก่าค่ะพี่น้อง
เอาอีกบ่
ผู้ใดสิรวย
รุ่นใส รุ่นใส
วันที่ 30 ธันวาคมนี้ก็ชนะสิ ชนะสิค่ะ เพราะว่าปีใหม่แล้วเนาะค่ะเนาะ ยังบ่ทันทราบ เพราะว่ามันมีการบวชชีหลายหม่อง
โอ้ ครับ
จ้ะ
มันเป็นช่วงปีใหม่พร้อม
มันเป็นช่วงปีใหม่ ก็เลยสิเดินสายไปเฮ็ดบุญซะก่อนนะคะเนาะ โชคๆ มันๆ ร่ำๆ รวยๆ ใส่ปีใหม่เนาะค่ะ ได้โชคได้ทรัพย์งวดบางอย่างนี่ เฮาก็ฝากปู่ฝากย่า แต่ว่าปีใหม่นี่เฮาขอเบิกคืนเนาะพี่น้องเนาะ สาธุค่ะ รวยๆ นะคะ
เจ๊จินดา
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณหลายๆ เจ๊จินดา
ครับ พี่น้องเอฟซีก็
เพิ่นน่ะ
เห็นไว้แคปไว้เด้อครับ ตัวเลข
เดี๋ยวเอาอันที่แอดดึงไว้เนาะค่ะ เดี๋ยวเด้อค่ะ
ตอนนี้ก็เบิ่งบรรยากาศ
ขอไว้ช่วงท้ายเนาะครับ
ครับ ขอให้พี่น้องโชคดีเด้อครับ นี่คือตัวเลขงามๆ ครับ จากเจ๊จินดาครับ สำหรับงวดวันที่ 30 ธันวาคม 2564 นี่ครับ ขอให้พี่ให้น้องเฮาโชคดี ต้อนรับปีใหม่ครับ ต้อนรับปีใหม่ แล้วก็ให้โชคดีสำหรับปีเก่านะครับ ส่งท้ายปีเก่า ขอให้พี่น้องรวยๆ
ครับ ไปเจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ขอบคุณหลายๆ อนุโมทนาสาธุนำกันพี่น้องครับ
149 ไปหา
149 หรือเปล่า
แยกแยก
ผ่านไป